เงี้ยวหวาน
โอ้ยว่าจะมากินข้าวเยอะ
ฉันกิน
อุ้ยตอนนี้อ่ะ
ไตปลาก็อยาก
โซ่หยิบให้พี่ซี่ แทงยู
โอ้ยเห็นน้ำเงี้ยวแล้วคิดถึงพ่อ
แทงยูคืออะไรพี่แทงยู
โอ้คิดถึงเมืองเหนือเลยอ่ะ
เนาะ
เจียงไฮ้เจียงไม้ก็เติงหา
มันแตกกับคิดเติงนะ
วันนี้กินวันนี้กินน้ำเงี้ยวแล้วมื้อหน้าขอเป็น เอ่อข้าวซอยนะ
ทำไมผมต้องหยิบให้พี่อ่ะ
เราจะกินน้ำอะไรดีอ่ะ
ไอ้นี่ยังไม่เสร็จอ่ะ
ไตปลาเผ็ดไหมไม่เผ็ดแน่เลย เพราะวันนั้นเราบอกว่าไตปลาไม่เผ็ด
ไม่ต้องแซงอ่ะ
เขามาเยื่อมเอื้อมก่อนโซ่อีก
กินไตปลาดีกว่า
ตักใส่ถ้วย
มะนาวไว้บีบกับอะไรนะ
อืมดีกว่า
สอง
นิดเดียวถ้วยอยากกินแล้ว
เนทแกไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย
เดี๋ยวเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ไม่มีความอ้วนเลย
ไม่มีความอ้วนเลย
พอร้องได้แล้วร้องใหญ่
เออแค่ปากเจ่อ
อุ้ยกินนิดแค่นี้เองไม่ขึ้นหรอก
ปากห้อยแหละหน้าบวมขึ้น เออ
โจ้ดูดิ
อ๋อเพิ่งไปฉีดโบท็อกมาหน้าบวม
จ้า
โบท็อกบ้านพี่ก็มีแต่ยุบนะ
ฉีดฟิลเลอร์
ไม่มีบวม
หมอมันไหลลงปาก
ไอ้หยาจับจังมันน่ะ
โอ้ยพี่ขอโทษนะโซ่ขอโทษนะคะ
แล้วใครพูดกับป้าล่ะครับ
อุ้ยดูดิเป็นเด็กก้าวร้าววิดพื้น
เครียด
เอาใหม่ไหมอ่ะกินนิดเดียว
ไม่มีใครวิดพื้นเลย
กินนิดเดียวไม่วางช้อนเลย
ผมมุตาเครียด
เลย
ช้อนเอาช้อนมาคู่เดียว
เครียดไม่ได้เครียด
อยากกินแล้วอ่ะไปหมอนตักมาทีเดียว